ฮ่าแบล็กกี้วันนี้พักผ่อนดูทีวีกันดีกว่าเนาะใช่ฮะแบล็กกี้ก็อยากนอนดูทีวีเหมือนกันฮ่าสบายจังเลย เฮ้ยเสียงดังอะไรนอกบ้านน่ะไปดูกันหน่อยสิ นั่นน่ะสิฮะพี่อ้อมเสียงน่ากลัวจังเลยนะคะเหมียวเงา ว้า ซาโตชิอยู่ที่ไหนมาให้ฉันกินซะดีๆก็บอกแล้วว่าอย่าใช้หิน ultra special super paradise mega stone เป็นไงล่ะฉันกลายเป็นแบบนี้เลยฉันจะกินพวกแกให้หมด ว้า ว้า ตันมันทัไททันพิกาจูหนีเร็วพวกเรา สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะกับด่านที่ชื่อว่า A Very Hungry Pikachu นะคะเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะคะเมื่อเรานะคะจะต้องมาวิ่งหนีนะคะไททันพิกาจูยักษ์กันค่ะพร้อมๆกับที่เราก็ต้องทำการระดมยิงพิกาจูยักษ์ให้ตายนะคะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอ้โหนั่นมันตัวอะไรคะเนี่ย โอ้โห นั่นพิกาจูยักษ์เหรอคะ โอ้โห เคี้ยวกรอบๆเลยอะ น่ากลัวจังเลยอะเฮ้ยแย่แล้ว ตอนนี้นะคะ เรายังไม่มีอาวุธเลยค่ะ ทำยังไงดีล่ะ อุ้ยตอนนี้เราต้องหนีเอาชีวิตรอดนะคะ ไม่นะ อย่าตามฉันมา อย่าตามฉันมานะ ช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย อย่ากินฉันเลย ไม่ อย่านะ โอ้ย โดนกินเข้าไปเรียบร้อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเกิดใหม่กันค่ะ เฮ้ย นาย เฮ้ย ขอเงินขอทองด้วยนะครับ กับคนตาบอดครับ เฮ้ย มาขออะไรตอนนี้เนี่ย พี่อามฮะ นั่งใจเย็นอยู่ได้พิกาจูยักษ์มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็โดนกินหรอกฮะ เฮ้ย แบล็กกี้ เห็นแล้วมันท้อตอแตเลยอ่ะ โหดูดิ มันกินเอากินเอาอ่ะ โอ้โห มันกินเพื่อนเราเข้าไปแล้วค่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ มันมีลูกสมุนด้วยเหรอ เฮ้ยทำไมมีลูกสมุนด้วยอ่ะ น่าเกลียดจริงๆเลยไอ้มันเอาเพื่อนเราไปแล้ว แย่แล้ว ทำยังไงกันดีไอ้อย่าตามมานะ อย่าตามฉันมา ไอ้ฉันกลัวแล้ว ช่วยด้วย โอ้โห แมคโดนัลล์ยังถล่มเลยนะคะ แล้วจะเหลืออะไรให้กินคะอ๋อ พิกาจูกลายร่างเป็น Roblox พิกาจูแล้วค่ะ โอ้โห ไซบอร์กพิกาจูนะคะ ปล่อยลำแสงเลเซอร์ออกจากลูกตาได้ด้วย เฮ้ย หลบดีๆกันนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะเรายังอยู่เลเวล1อยู่เลยค่ะ แย่แล้ว ช่วยด้วย โอ้โห เฮ้ย ไม้ทับหัวอีกต่างหาก โอ้โห โดนกินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อะไรกันเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไหนสิ เราพอจะมีเงินซื้ออาวุธบ้างแล้ว โอ้โห ปืนพก จะรอดไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ตีนะ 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 ฮะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ย อย่า อย่า อย่ากินฉัน เฮ้ย อย่า เฮ้ย แกตาย ตาย นี่ นี่ โอ้เฮ้ย ไม่ขยับแล้วเว้ย เฮ้ย นี่นะ นี่นะ โอ้โห แตกเป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้โห แตกเป็นเสียงๆเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เจ๋งเป้งไปเลยอะ อ้าว อ้าว เฮ้ย มันเกิดใหม่อะ แย่แล้ว นี่ ช่วยกันยิงนะเพื่อนๆ กินอร่อยอร่อยอย่างกับคอนเน่เลยนะเนี่ย เฮ้ย ฉันไม่ใช่ขนมอบกรอบของนายนะ เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่ามาทางนี้ ยิงกันจนแขนเบี้ยวเลยนะคะ เฮ้ย อย่า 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 ไม่เอา <laughs> เฮ้ย ไอพี่อยู่ด้วย พี่อยู่ด้วย โอ้ย <laughs> แล้วก็ไม่รอดนะคะ ต้องกลับมาเกิดใหม่อีกแล้วค่ะ เฮ้ย เร็วเข้า ช่วยกันยิง โอ้โหย กลายเป็นไซบอร์กปิกาจูไปแล้ว มันลอกคราบแล้ว มันเสียทีเราแล้ว โอ้โหย จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าเข้ามา โอ้โห มันเปลี่ยนทิศทางไปแล้วค่ะ มันจะไปกินเพื่อนเราแทนนะคะ โอ้โหย เฮ้ย นั่นนายเอาปืนมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ ปืนนายเจ๋งเป้งไปเลยอะ โอ้โหย อีกนิดเดียวมันตายแล้ว เฮือ <laughs> เย้ โอ้โหย กว่าจะตายนี่มือหงิกมืองอกันเลยนะคะเนี่ย มาแล้วค่ะ พร้อมแล้ว ให้กระสุนเต็ม เฮ้ย มานี่เลย มานี่ ให้นายกินเพื่อนฉันเหรอ ฉันจะยิงนายให้ตายเลย ไปนะ ไปนะ เข้ามาสินะจริงเข้ามาเลย อย่าเข้ามา ไม่ ไม่ อย่ากินฉัน อย่ากินฉัน เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปตั้งหลักดีกว่า โอ้โห ข้างบนขึ้นได้นะคะ อ๋อ น่าจะเป็นในส่วนของอะไรคะ โอ้ย ตกลงมาอีกแล้วอ่ะ อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของแผนกออฟฟิศนะคะ ห้องทำงานนะคะ โอเค เราจะใช้จุดยุทธศาสตร์ตรงนี้แหละ ระดมยิงมัน อ้าว เพื่อนๆอยู่ตรงนี้ อ้าว แล้วเพื่อนๆช่วยกันยิงมันเลย โอ้โห ปากกว้างจริงเลยว่ามันกินเพื่อนเราไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันจะกินใครต่อไป ฮ่า จะกินเพื่อนเราแล้วยา <laughs> ไอ้หนีแล้วมาแล้ว เฮ้ยยิงเข้าไปนี่ฉันจะยิงหัวแกนี่จะยิงหัวแกหูแกนี่ วินี่แกไปโดน กัมมันตรังสีที่ไหนมาเนี่ยทำไมแกกลายพันธุ์เฮ้ยไอ้แน่โอ้โห หันหลังยังยิงได้เลยโอ้โหยิงกันจนแขนเบี้ยวเลยนะคะเนี่ย มาสิมานี่เลย นี่นะเฮ้ยอย่านะอย่ากินเพื่อนฉัน อย่าไปกินเพื่อนฉันไม่นะ ไม่อย่าตามฉันมานะอย่าไม่เอาเฮ้ยอย่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมาคุยกันก่อนเฮ้ยใจเย็นฮ่าอย่ากินเพื่อนฉัน เฮ้ยแล้วก็อย่ากินฉันฉันหนังเหนียวอย่ากินฉันเลยฮ่าทุกคนลาก่อนลาก่อนทุกคน <laughs> ฮ่านี่เราเข้ามาหลบในนี้จะพ้นไหมเนี่ยนี่นะนี่นะ นี่นะ ยิงตูดมันเลยยิงก้นมันเลย นี่เอาที่หัวมันเลยมาสิแน่จริงเข้ามาสิ ฮะพี่อ้อมหาแบ็กกี้กลัวจังเลยฮะทำไมปิกาจูตัวมันใหญ่จังเลยฮะพี่อ้อมเมื่อกี้เราโดนกินไปตั้งหลายทีเลยนะครับเหมียวเหงาเหมียวเหงา เฮ้ยแบ็กกี้เกมมันทำมาให้ตายนี่นาจะให้ทำยังไงได้ล่ะ เฮ้ยตอนนี้เรายังไม่มี item มันจะหนีมันได้เลยนะเราต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆนะแบ็กกี้ ไอ้น่าไอ้น่า โอ้โหนี่ใจคอจะพังทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะเนี่ยเฮ้ย นี่เลยอย่านะอย่าไปกินเพื่อนฉัน กลับมากลับมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันตรงรี่มาแล้ว เฮ้ยแล้วพวกเราช่วยยิงหน่อยเร็วๆไอ้ยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไป เอาแล้วใครมีปืนแรงๆช่วยยิงหน่อยแล้วเฮ้ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปเฮ้ยมันมาแล้วเร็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 วว้ายมาแล้ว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  เฮ้ย อ้าวโดนกินเข้าไปซะแล้วมัมมัม งำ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  เฮ้ยเนื้อพวกนายนี่มันอร่อยจริงๆเลยฉันจะกินพวกนายให้หมดเลย โอ้โหโหดร้ายมากกะจะกินให้หมดทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ยเจ้าพิกาจูยักษ์ มาเลยมาเลย ฉันจะรอบยิงนายตีแน่ฉันจะยิงขานายเลยตีแน่ยิงตัวนายด้วยยิงหัวนมนายด้วยนี่ หุยหน้าตา อัปลักษณ์จริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> ฮัตซี่ <laughs> ตามมา <laughs> โอ้โหทำลายบ้านทำลายเมืองจริงๆเลยนะเนี่ย มา เจอปืนพกหน่อยเป็นไง ไอ้ตีนะตีนะ จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยอย่านะอย่าเข้ามา โอ้โห นี่นะโอ้โหมันกินเพื่อนเราอีกแล้วค่ะเคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมา โอ้โห แย่แล้ว มันมาแล้ว ช่วยด้วย ค่ะพี่อ้วนพี่อ้วนช่วยด้วยโอ้ยฉันจะช่วยเธอได้ยังไงล่ะฉันก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยโอ้ยฉันตายแล้วล่ะเห็นไหมล่ะเนี่ย เฮ้ยช่วยกันยิงหน่อยเร็วช่วยยิงหน่อยเร็ว โอ้โห เร็วเข้ายิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงกันจนมือหงิกมืองอยนะเนี่ย เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย แย่แล้วตอนนี้มันลอกคราบแล้วมันใกล้จะตายแล้วเราต้องรีบจัดการมันไปกันเลย โอ้โหพี่ฮะทำไมพี่ยังนั่งอยู่ตรงนี้ล่ะฮะเนี่ยไม่รู้สึกรู้ร้อนกับเขาเลยเหรอฮะเนี่ยพี่กระจูพี่ก็ไม่หนีนะครับ มาเลยมาเลย ตายแล้วเย้ โอ้โหกว่าจะตายได้แต่ละตัวนะคะมือหงิกมืองอกันเลยค่ะหืดขึ้นคอเลยนะคะ <laughs> มาเร็วมาเร็ว เอ๊ะเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรดีนะ ไหนลองซื้ออันนี้สิ ปืนแก๊ปไหวไหมเนี่ย <laughs> มา อัปเกรดปืนมาแล้ว ได้แค่นี้ล่ะ มีปัญญาซื้อได้แค่นี้นี่แหละ นี่แน่มาสิฮะอย่ากินเพื่อนฉันอย่ากินเพื่อนฉันเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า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 ไม่นะอย่า เฮ้ยอย่านี่ฉันจะยิงตูดนายฉันจะยิงก้นนายเลยนี่แต่ฉันก็จะยิงหัวนมนายด้วย ฉันจะยิงตาตุ่มนายด้วยนี่มาตีมาตี ทำไมแขนนายยาวจริงๆเลยเนี่ยพิกาจูอ้ายไม่นะอย่า อย่า ทุกคนลาก่อน <laughs> อ้ายลาก่อนทุกคนลาก่อน <laughs> เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวจะกินหลายๆรอบเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ให้หนีเลยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยทำไมมันต้องมาเกิดใกล้ๆกันด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลยเนี่ย เฮ้ย พิกาจูยักษ์ฉันจะแก้แค้นนาย บังอาจมากินเพื่อนฉันเหรอ นี่ ให้ต้องเจอปืนแก๊ปให้เอาลูกกระสุนไปกินเลยมานี่สินะจริงมาเลย โอ้โหหนังเหนียวจริงๆเลยเนี่ยยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายเนี่ย โอ้ยใครมีระเบิดเอามาขว้างใส่มาหน่อยสิ มันนี่เลยมันนี่เลยนี่ฉันจะยิงลูกกระสุนเข้าปากนายเลย อย่ามายิงฟันนะ โหดูมันยิงฟันนี่สิโอ้โห ยิงยากยิงเย็นจริงๆแล้วนะคะเนี่ยกว่าจะตายเนี่ยค่ะ หมดปืนไปกี่กระสุนกี่นัดแล้วเนี่ย โอ้โห ของเขาแรงจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้หนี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  ฮะหนีเร็วหนีเร็วพวกเราหนีเร็วหนีกันเร็วหนีกันเร็ว ฮะหนีเร็วหนีเร็วมาแล้วมาแล้วอ้าย ไม่นะอ้า เฮ้อ ตายกี่รอบก็ยังรักเธอนะ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปข้างบนดีกว่ารู้สึกว่าอยู่ข้างบนสูงๆจะได้เปรียบนะคะ เอาละ มาเลยเจ้าพิกาจูยักษ์เจ้าไททัน อันนี้เลย ทนทานทายาทจริงๆ ตายแล้วเมื่อไหร่จะตายเนี่ยนายเนี่ย ทำไมนายอยู่ทนทานจังเลย เฮ้ยจะไม่ไหวแล้วนะปวดนิ้วมากเลยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ยแย่แล้วทำไงดีฮ่าอย่ากินเพื่อนฉัน อย่ากินเพื่อนฉันไม่นะปล่อยเพื่อนฉันไปเถอะ อ้าอย่าอย่าลาก่อนทุกคน <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย เล่นกันจนมือหงิกมืองอเลยเฮ้ย อย่า ไอ้ แย่แล้วโอ้ยต้องใช้ item เพิ่มโอ้ speed แล้วกัน โอ้ยมันจะวิ่งไวสักแค่ไหนเนี่ย ลองมาซื้อ speed ดู ตีมาเลยมาเลย เพนก่อนละนี่วิ่งกันควันขึ้นเลยไอ้มาเลยแน่จริงก็จับไม่ได้ มาสิมาสิ โอ้โหย ดุจริงๆเลยเนี่ยสปีชีส์ไหนเนี่ยพิกาจูเนี่ย มาสิเฮ้ยอย่าเข้ามานะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันไปตั้งหลักแป๊บนึงนะ เฮ้ยอย่ากินเพื่อนฉันมาทางนี้มาทางนี้ อันนี้มานี่ตามฉันมาเลย ตีมาตี ตีมาเลยมาเลย เลยมาเลยมาเลยฉันไม่กลัวนายหรอกนี่ฉันมี speed แล้ว มาเลยมาเลยนายตามฉันไม่ทันหรอก ไอ้แน่ไอ้แน่ โอ้โหย ให้อย่ากินเพื่อนฉัน โอ้ยนายกินเพื่อนฉันเหรอฉันจะต้องล้างแค้นให้เพื่อนฉันเอง ไอ้แน่ นายจะต้องตายเจ้าพิกาจูยักษ์เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งกินฉัน เฮ้ย เฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา โอ้โหตามไม่ลดละเลยนะคะเนี่ย ทำลายเมือง สูญเสียไปกี่ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มาเลยนี่แน่นี่ ไอ้หันหลังอยู่พอดีไอ้มันหันหน้ามาแล้วไอ้วิ่งหนีก่อนแล้ว เฮ้ยอย่าตามมา เฮ้ยเร็วอย่าตามมา เฮ้ยตามมาแล้ว เฮ้ยแย่แล้วมันกินเพื่อนเราเข้าไปอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มาแล้วอ่ะโอ้โหกินใหญ่เลยอ่ะ โหมันเห็นเพื่อนเราเป็นขนมอบกรอบหรือยังไงเนี่ย แย่แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมา อย่าตามมา อย่าตามมา โอ้ย นี่ขนาดมี speed มันยังวิ่งทันเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยอะ โอ้ยดุจริงๆเลยอะโหดมาก เฮ้ยอย่าตามมา อย่าตามมา เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวให้ฉันตั้งหลักก่อนสิ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เจ้าพิกาจูยักษ์ ไอ้เจ้าพิกาจูนิสัยไม่ดี ไอ้น่ะไอ้น่ะฉันจะจัดการนายเลย ไอ้แน่ไอ้แน่ ไอ้แน่โอ้โห น้องๆ คะ เล่นกันจนมือหงิกเลยนะคะเนี่ย กว่าจะได้สักเลเวลหนึ่งเนี่ยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงเลยนะคะเนี่ย ยิงเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมตาย แล้วมันตายแล้วมันก็เกิดใหม่อีก เฮ้ยอย่านะอย่ากินฉันอย่าไม่นะ โดนกินเข้าไปอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยนะคะ สู้กับพิกาจูยักษ์ไททันนะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าน้องคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เราพบกันใหม่นะคะกับ Roblox คลิปหน้า วันนี้พี่อ้อมกับแบ็กกี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย